เอาละครับคุณผู้ชม ผมกลับหน้ากล้องเรียบร้อยครับ ไปผ่อบรรยากาศตี้ผมปลูกต้นไม้ไว้นะครับ นี่ก็ไปชมบรรยากาศทองอุไรก่อนครับ นี่ทองอุไร ด้านนี้ก็จะเป็นทองอุไรนะครับท่านผู้ชม ด้านนี้ก็จะเป็นต้นโกโก้ครับเนี่ย ต้นโกโก้ อันนี้ต้นโกโก้ ได้อายุของเขาก็ได้เข้าปี๋ตี้ 4 แล้วครับ ส่วนต้นนี้ก็เขียวๆ นี่ก็เป็นต้นเหลียงนะครับ เนี่ยต้นเหลียง อันนี้ต้นเหลียงนี่สามารถที่จะ บ่ต้องให้มันสูงท่านผู้ชมนี่ เรามีมีดก็สามารถที่จะตัดให้เขาต่ำได้ครับ เพราะเวลาสูงนี่มันจะเก็บใบบ่ได้ครับ นี่ต้นเหลียงนี่เขาจะเก็บใบกิ๋นที่นี่นะครับ เก็บใบเอาไม่ได้ไปทอดนะครับ เอาไปแก๋งก็ได้นะครับ ต้นเหลียงของภาคใต้นะครับ นี่ผมจะตัดแล้วครับผู้ชมนี่ครับ ตัดแบบนี้ นี่ เนี่ย เวลาเข้าป่าเนี่ย เรามีมีดเราก็สามารถที่จะทำอะหยังก็ได้ครับ นี่ครับผู้ชม ตัดมันต่ำเลยครับ สามารถที่จะเก็บง่ายครับ นี่คุณผู้ชม แบบนี้ครับ บ่ต้องให้เขาสูงครับเนี่ย ต่ำๆ แบบนี้แล้วครับ สามารถเอามือเอื้อมได้เลยครับคุณผู้ชม อ่ะ ไปเดินไปด้านหน้าครับ เดี๋ยวผมเก็บมีดนะครับ อ้าว นี่คือต้นโกโก้ครับ คิดว่าปี๋นี้เขาพร้อมคงจะออกหน่วยแล้วครับ ปี๋แล้วเขาก็ออกหน่วยเล็กน้อยนะครับ ปี๋นี้ผมคงจะมาแต่งกิ่งครับนี่ ผมบ่มีเวลามาแต่งกิ่งเดี๋ยวเลยคุณผู้ชมวันนี้นะครับ โอ้ พอก็นี่ต้องมาดูแลเขาครับนี่ ใบเขาก็จะเป็นพวก นี่ต้องมาแต่งกิ่งอะ ดูแลเขาหน่อยครับนี่ ก็ปี๋นี้ยังบ่ได้มาหื้อน้ำเตื้อครับคุณผู้ชม นี่ตี้เขาออกในปี๋ตี้แล้วเขาออกเม็ดเนี่ยคุณผู้ชมนี่ครับ เม็ดเขาแห้งไปครับเนี่ย ปี๋ตี้แล้วเขาเริ่มฟอร์มดอกแล้วครับเนี่ย ปี๋ตี้แล้วนะครับ แต่ปี๋นี้คิดว่าเขาน่าจะติดหน่วยครับ ต้นเขาใหญ่แล้วครับ คุณผู้ชม เฮาไปผ่อตี้อื่นด้วยครับ นี่ต้นโกโก้ปลูกไว้นี่ก็ประมาณ 100 ต้นคุณผู้ชมเนี่ย เขาก็จะออกแถวๆ ใต้ต้นยางพารากันเนี่ยครับ ปื้นต้นยางพาราเนี่ยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ครับ เขาชอบแสงแดดรำไรนะครับ โกโก้เนี่ยครับ ต้นโกโก้ ด้านตรงนี้ก็เป็นกาแฟครับ คุณผู้ชม ผมบ่มั่นใจว่ากาแฟนี่มันเป็นพันธุ์อะหยังครับ โรบัสต้าหรืออาราบิก้า ผมบ่ฮู้นะครับคุณผู้ชม นี่ปลูกมานี่ก็ประมาณ 2 ปี๋แล้วครับ ก็เอามาทดลองปลูกก็ประมาณสัก อยู่นี่ประมาณสัก 12 ต้นได้ครับคุณผู้ชม นี่เขาเริ่มออกแล้วครับ แต่ยังบ่หันเม็ดเตื้อคุณผู้ชมเนี่ยครับ หน้าตาเขานี่แบบนี้ครับ เขาก็ทนแล้งพอสมควรนะครับ ผมว่านะ พอต้นแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นโรบัสต้านะ ผมว่านะครับ ถ้าอาราบิก้าเนี่ยเขาจะเป็นนั้นทรงพุ่มแหมอย่างนะคุณผู้ชม โรบัสต้าเนี่ยเขาจะออกเดี่ยวๆ นะครับ คือผมบ่ใค่ฮู้จักแต๊นะครับ แต่เปิ้นปั๋นหื้อมาปลูก ผมก็มาปลูกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ เดี่ยมสองต้น โห ต้นสูงครับ เขาออกดอกมาทุกปี๋ครับ แต่ผมบ่หันหน่วยเตื้อครับ นี่ก็อยู่แถวๆ อันใต้ต้นยางนี่ครับท่านผู้ชม แต่พอด้านลุ่มแล้วครับว่า ผมปลูกอะหยังไว้พ่องนะคุณผู้ชม ไปผ่อกั๋นเลยครับ ริมห้วยนี่ก็จะมีความชุ่มชื่นครับ ความชุ่มชื่นเป๋นจะใดครับเนี่ยครับ ด้านหน้าของ อันนี้ต้นนี้ก็จะเป๋น ผมทดลองเอาเม็ดมาปลูกครับ ต้นนี้ก็มะยมชิดเนี่ย ต้นใหญ่กั๋นนะครับ นี่หน้าต๋าของเขาครับ มะยมชิดครับ พื้นที่ว่างตี้ไหนก็เราก็ปลูกไว้ตรงนั้นครับ เพราะเราเสียดายพื้นที่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นโกโก้ โกโก้ปลูก ผมจะปลูกกู้กับต้นทุเรียนนะครับท่านผู้ชม นี่มาผ่อทุเรียนตี้ผมปลูกไว้นะครับ ว่าหน้าต๋าเป๋นจะใดนะครับ ความสูงของเขาก็นู้นครับ ผมตอนไปแล้วประมาณสองครั้งนะครับ แต่เขาก็ยังขึ้นสูงอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมก็เลยบ่ตอนแล้วครับ คิดว่าคงจะปล่อยให้เขาเป๋นธรรมชาติเขาแล้วแต่นะครับ <laughs> เพราะผมตอนแล้วว่าจะหื้อเขาต้นเตี้ย แต่เขาบ่ยอมเตี้ยครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าตี้บ่ยอมเตี้ยนะ เขาคงจะแข่งกับต้นนี่นะครับ ต้นยางพาราเนี่ย ถามว่าต้นใหญ่ก่อ ท่านผู้ชม ใหญ่กว่าครับเนี่ย อายุของเขาก็เข้าปี๋ตี้ 4 แล้วเนี่ยครับ นี่ตอนนี้ผมให้น้ำครับเนี่ย แล้วเดือนพฤศจิกาเนี่ยผมยังบ่หื้อน้ำเตื้อครับ คงจะเป๋นเดือนพฤศจิกา เดือนน่าจะเป๋นพฤศจิกาท่าน เดือนธันวา สมมาตรนะครับท่านผู้ชม เดือนธันวาเนาะ เนี่ย เดือนธันวาเนี่ยผมบ่ได้หื้อน้ำเตื้อครับ ก็นี่ครับ บ่อน้ำผมตี้ขุดไว้ลึกนะครับ บ่อน้ำเนี่ย จะเป๋นบ่อน้ำตี้เอาไว้หดน้ำต้นทุเรียนครับ ต้นทุเรียนไปผ่อครับ ต้นทุเรียน อันนี้ก็ต้นอะโวคาโดเนี่ยครับ ต้นนี้นะครับ ผู้ชม อะโวคาโด แล้วก็นี่ต้นขนุน ขนุนเนี่ยเกือบต๋ายแล้วครับ <laughs> ผมเกือบต๋ายแล้วนี่ พอดีเขาฟื้นมาใหม่นะคุณผู้ชม นี่ขึ้นมาเนี่ย <laughs> เขาโดนด้วงกิ๋นนะครับท่านผู้ชม ไปผ่อปุ้นครับ ผ่อต้นทุเรียนกั๋นครับ อันนี้คือต้นทุเรียน วันนี้ก็คงจะใจ๊เวลายาวๆ คงเป๋นหยังครับ นี่ทุเรียนนี่ก็ขึ้นมานี่ครับ นี่ นี่ครับ ทุเรียนนี่ครับ นี่ด้านลุ่มนี่เป๋นริมห้วยนะ ห้วย ถ้าเป๋นฤดูน้ำหลากน้ำจะเยอะครับ แต่ตอนนี้เป๋นฤดูแล้งครับ บ่มีแล้วน้ำครับ นี่ไปดูครับ ดูด้านหน้าครับ นี่ผมก็ตัดหญ้าไปตะวาเนี่ย ต้นทุเรียนเนี่ยครับ นี่ผมก็เกยตอนไปแล้วนะครับ ตอนกิ่งไปแล้ว หื้อเขาเตี้ย เขาบ่ยอมเตี้ย อ่ะ ก็ปล่อยเขาไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ รถขด้านบนเนี่ย สูงไปแล้ว สลูดไปแล้ว <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับ ปล่อยเขาไปเถอะครับ <laughs> อ้าว มาผ่อทีมงานตัดหญ้านี่เป็นจะใด โอ้ มาตัดต้นหยังก็ นี่ก็ฮ้องต้น นี่ตอไม้ต้นของอันอะโวคาโดออกมานี่ครับ นี่ครับ โอ้ โดนทีมงานถ้าจะบ่ฮู้จักก็ตัดไปแล้วนี่ท่านผู้ชม บ่เป็นหยังครับ ยังคงจะออกอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ครับ แต่ต้นแม่เขา โอ้โห เฉาไปแล้วครับ บ่ฮู้เป็นอะหยังครับ น่าจะคงจะด้วงกิ๋นลำต้นนะครับ ยืนต้นต๋ายไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้ เสียดายต้นนี้ครับ โอ้ ต๋ายไปเลยครับท่านผู้ชม ต้นอะโวคาโดนี่ดูแลยากเหมือนกันครับ เอาไปผ่อด้านปุ้นครับ คงจะใจ๊เวลาท่านผู้ชมนักนะ คงเป็นหยังนะครับ ด้านนี้ก็ มาผ่อด้านนี้ดีกว่าครับ เดินไปด้านนี้ครับ ผ่อดอกไม้ด้วยก็ได้ครับ นี่ครับ ดอกไม้ ต้นนี้ดอกทองอุไร ดอกทองอุไรเริ่มม้วยครับ นี่ครับ ทองอุไร ต้นใหญ่สูงมากครับ อันนี้ก็ต้นโกโก้ครับ บ่ใจ้โกโก้ครับ อะโวคาโด อ๋อ มันจื้อฝรั่งครับ จ๋ำใค่ได้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ขึ้นสูงนะครับ ผมเอาเม็ดมาปลูกครับ ซุมเอาเม็ดมาปลูกนี่ใส่ ในนี่ใส่เขาทนดีนะครับ นี่ครับ ต้นสูงมาก อันนี้ก็จะเป็นต้นเงาะครับ ต้นเงาะนี่ก็ซื้อมาปลูกครับ <laughs> นี่ต้นเงาะ แล้วมาผ่อต้นสูงๆ หั้นต้นอะหยังก็นี่ บนปุ้นนะครับ ผมลืมจื้อ ตี้ภาคใต้นะครับ ตี้ฝักมันเหม็นๆ มันยังก็ต้นอะหยังก็ ผมจ๋ำจื้อบ่ได้ละต้น <laughs> ต้องเขียนไว้ก่ะ <laughs> ท่านผู้ชมจ๋ำจื้อได้ก่อครับ ตี้มันเป๋นฝักอะ ตี้มันคิ้วๆ เหม็นๆ อย่างกับอันผักกับผักชะอมเนี่ย ต้นสะตอ เออ ต้นสะตอ ต้นสะตอ ไปผ่อต้นสะตอใหญ่ก่อครับท่านผู้ชม นี่ครับ ต้นสะตอ อ่ะ ไหนก็มาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ทีมงานมาตัดหน้าเอี่ยมแล้วครับ ตัดโดยสายเอ็นนะคุณผู้ชม นี่ต้นสะตอใหญ่ก่อครับ นี่ครับ ต้นสะตอ นี่ครับ ต้นสะตอ นี่ดูผู้ชมดูครับ ดูเข้าไปครับ นั่น โอ้โห นั่นขึ้นไปบนมาครับ ผมตัดไปหนึ่งครั้งแล้ว เขาบ่เตี้ยแล้วครับ ก็เลยปล่อยเขาไปแล้วครับ นี่ต้นบนนะครับ ในต้นสะตอนี่อยู่นี่สองต้นครับ ทดลองมาปลูกครับ มาปลูกแถวๆ ริมห้วยนี่แหละคุณผู้ชมเนี่ย ต้นสะตอ สูงมากครับ ปี๋นี้คงจะได้เห็นหน่วยกั๋นแล้วครับ ต้นนี้ก็อายุของเขาก็ 4 ปี๋นะคุณผู้ชม โอ้ ใหญ่โตมโหฬารครับ นี่ผมก็จะมีบ่อน้ำนี่ครับ เก็บน้ำไว้ เก็บน้ำไว้ประมาณเดือนมก มกรา กุมภา มกรา มันน่าจะแห้งเดือนมีนานะครับ ปีนี้ฝนหลายครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ บ่อน้ำ อ่ะ เราไปผ่อกันต้นทุเรียนที่ผมปลูกนะครับ ว่าผมปลูกไว้นี่ประมาณทุเรียน 15 ต้นครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ผมปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้เล่นนี่คือต้นสับปะรดนะครับ มะขนัดนะครับ ปลูกไว้กินเล่นนะครับ ก็ได้กินอยู่ครับปีๆ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมงานที่กรีดยางนะครับ มากิน เก็บเอาไปกินครับ เพราะมันอยู่ในป่าคุณผู้ชม ไอ้ต้นสับปะรดเนี่ย ถ้าบ่กินเร็วๆ เนี่ย แมงกะรอกเจาะ เจาะกินหมดเลยครับ อันนี้ก็มาผ่อต้นทุเรียนเนี่ยครับ นี่ต้นทุเรียนเม็ดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับทุเรียนเม็ดนี่ นี่ผมทดลองปลูกนี่ขึ้นก็ประมาณ 5 เมตรได้ครับ ข้างบนปุ้นนะครับ โอ้โห คุณผู้ชมดูครับ ผมก็ตอนไปแล้วครับ เขาก็บ่ยอมต่ำ บัดตอนเตี้ยนี่ นี่ครับ ดูหน้าตาใหญ่บ่ใหญ่ครับนี่ อายุของเขาก็ประมาณ 2 ปีได้ครับ อันนี้ก็ต้นพวก น่าจะเป็นต้นลองกองเขามาปลูกกู้กันนี่ครับ ทดลองปลูกกู้ว่าเป็นจะไดนะครับ นี่ครับ ลองกองปลูกกู้กับต้นทุเรียนนะครับ <laughs> แข่งขันเข้าไปปุ้นแล้วครับ มาผ่อนี่ก็ต้นทุเรียนเหมือนกันครับเนี่ย นี่ก็เอาเม็ดมาปลูกเล่นๆ นะครับเนี่ย โอ้โห ต้นสูงนะครับ นี่ก็ประมาณ 3 เมตรได้ครับ อันนี้ก็ต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นกิ่งนะครับ สูงเหมือนกันครับ 3 เมตร อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนหมูซังคิงนะฮะ เหลือในต้นเดียวครับ จากว่าเอามาหกต้นเหลือแต่เอี้ยครับ นี่เพื่อนๆ สั่งส่งมาจากมาเลเซียนะครับ นี่เหลือแต่เอี้ยครับ นี่หมูซังคิง ก็เดินต่อไปครับผู้ชม เราเอามาลงที่ห้วยครับ นี่ก็ด้านหน้าท่านผู้ชมนี่ก็เป็นทุเรียนปลูกมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้ว อันนี้ปลูกริมห้วยเนี่ยครับ ปีนี้ยังไม่ได้หื้อน้ำเดียวครับ นี่น้ำธรรมชาตินะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์หมอนทองคุณผู้ชม ด้านปุ้นนะครับ นั่นด้านบนนั่นก็เป็นทุเรียนนะครับ อยู่หั้นสามต้นนะครับ อันนี้ต้นมะต๋าวคุณผู้ชมนี่นะครับ ต้นต๋าวนะครับ เพื่อนๆ ปันหื้อครับ เพื่อนที่ทำงานป่าไม้นะครับ ต้นสูงมากครับนี่ต้นมะต๋าว อันนี้ก็ต้นทุเรียนครับ นี่ทุเรียนพันธุ์หมอนทองตัวนี้ อันนี้เป็นทุเรียนที่เพาะด้วยเม็ดนะครับ นี่อายุของเขา 1 ปี ดูคุณผู้ชมดูครับ ความสูงเขาเกือบ 2 เมตรได้ครับ นี่มาทดลองปลูกเล่นๆ นะครับนี่ อ่ะ ไปกันต่อครับ นี่ก็จะเป็นต้น มังคุดเนี่ยครับชม มังคุดนี่ผมทดลองมาปลูกนี่ก็ซื้อมาครับ นี่ต้นนี้ก็สูงประมาณ 2 เมตรแม่ 3 เมตรนะครับ ต้นใหญ่แล้วครับเนี่ย อายุของเขาก็ น่าจะอยู่ที่2 ปีขึ้นครับ มาพอครับด้านหน้าของท่านผู้ชมเนี่ยก็เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนพันธุ์หมอนทอง นี่ก็ นี่ต้นใหญ่ก็ครับใหญ่ครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ประมาณ2 ปีได้ครับ เอาไปพอด้านหน้าของท่านผู้ชมด้านหน้าต้นนี้ก็เป็นทุเรียนนะครับ พันธุ์ หมอนทองครับนี่ปลูกแถวๆริมห้วยนี่นะครับ นี่บรรยากาศ นี่ครับ โอ้โหนี่ความสูงเขาก็สูงครับ <laughs> ไปด้านหน้าด้านหน้าครับผู้ชมด้านนี้ก็จะเป็นต้นลองกองครับทดลองมาปลูกโอ้โหสูงชะลูดไปเลยครับนู่นครับโอ้โหประมาณ5-6 เมตรได้ครับ เขาคงจะไปแย่งอากาศด้านบนนะครับ นี่ครับต้นใหญ่นะครับ ลองกองยังบ่ออกหน่วยเดี๋ยวเลยครับ นี่ก็ลองกองด้านหน้าครับต้นนี้ก็เป็นลองกองนี่ครับ นี่ครับลองกอง ด้านหน้าครับต้นก็เป็นลองกองครับนี่ครับสูงมาก แล้วก็ นี่ก็มังคุดเนี่ยมังคุดนี่ก็อายุของเขาประมาณ2 ปีได้ครับมาปลูกริมห้วยโอ้ก็ออกแข็งแรงดีครับนี่ก็ต้นติดเปิดติดตามาแล้วครับนี่ ไปด้านหน้า ปุ่นก็จะเป็น มังคุดครับ ป่าเนี่ยปลาธรรมชาติแอลปลาครับ อันนี้มังคุดที่ผมทดลองมานี่ก็เป็นท้องคุด ได้สักปีเลยครับ กินเม็ดละเม็ดมาใส่เลยครับท่านผู้ชมนี่ครับออกเหมือนกันครับ นี่ก็มังคุดนี่ก็ได้อายุของเขาก็ประมาณ2 ปีแล้วครับต้นเตี้ยมากครับเนี่ยครับ เอาไปด้านหน้าท่านผู้ชมครับ เอาไปพอต้นทุเรียนที่เขาปลูก บนดอยปุ่นนะครับ บนดอยปุ่นว่าเป็นจะได้ฟังดูต้นนี้ครับ นี่กิ่งยางพารามันจะหักมาแบบนี้ครับท่านผู้ชม กิ่งยางพาราจะหัก ลงมานะครับเพราะว่าเขาจะสลัดใบนะครับ นี่สวนยางของผมก็จะ เป็นภูเขานะครับนี่ครับ เป็นเนินสูงนะครับ ท่านผู้ชมผมตัดหญ้ายังหมดเสียงในด้านนี้ผมก็ยังหมดได้มาตัดกันเลยครับนี่ผมจะเข้ามาตัดอีกสักวันนะครับ โอ้งานผมนี่ยังเยอะนะครับ งานเยอะมากครับ นี่ครับต้นทุเรียนที่ผมปลูก อันนี้ก็อายุ เข้าปีที่2แล้วมั้งครับตอนนี้ ด้านนี้ก็ปลูกแถวๆบนภูเขาเนี่ยเขาก็ออกนะครับ ลูไปครับ นี่ครับที่ผมใช้วิธีรดน้ำแบบนี้คุณผู้ชมนี่ครับ ปีนี้ยังไม่ได้รดเลยนี่ ผมจะเอาน้ำใส่ขวดแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ครับ <laughs> นี่นะครับวิธีรดน้ำผม ด้านหน้านี่หมดแล้วครับผมมีแล้วครับเหลือต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วครับ ไอ้ต้นนี้ก็ต้นสูงมาครับประมาณ 5-6 เมตรได้ครับความสูงของเขา ครับตัวคุณผู้ชมพอจะ บรรยากาศนี่ครับ ต้นนี้อายุของเขาก็ประมาณ 3 ปี๋ได้ ใหญ่บ่ใหญ่ดูครับท่านผู้ชม นี่ นิ้วมือผมครับ โอ้ ความสูงใหญ่มาก เฮาคงบ่ขึ้นไปปุ้นแล้วครับท่านผู้ชม เพราะด้านปุ้นมันเป๋นสวนกาแฟครับ เดี๋ยวถ้ากาแฟพันธุ์อาราบิก้าตี้ผมปลูกมันใหญ่ก็จะถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ เอาขึ้นไปบนดอยกั๋นครับ โอ้ ขึ้นไป เพื่อจะไปบนดอยนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาผ่อมันยางครับ อันนี้ก็ คุณผู้ชม อันนี้บ่ใจ้ไม้ไผ่นะครับ อันนี้เป๋นไม้ข้าวหลามนะครับ ตี้ผมมาปลูกนี่ในสวนยางพารานี่ ปลูกช่วงระหว่าง 8 เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะ อยู่ในนี้ประมาณ 200 ต้นนะครับ ไม้ข้าวหลามนะครับ คิดว่าถ้าต้นยางพาราหมดอายุ ไม้ข้าวหลามคงจะออกเต็มสวนพอดีคุณผู้ชม เอาไปกั๋นเลยครับ นี่เฮาเริ่มขึ้นดอยแล้วครับ นี่สวนผมมันคงจะบ่มีตี้ราบแล้วครับ เป๋นดอยตลอด อันนี้คือไม้ข้าวหลามครับ นี่ตี้ไม้ข้าวหลามตี้เพาะเม็ดปี๋แล้วนะเนี่ย มันเป๋นเม็ดแล้วเพาะใส่ถุงแล้วก็เอามาปลูกครับ เพื่อขยายพันธุ์เขาครับ เพราะป่าบนดอยบ่มีแล้วครับ เพราะว่าโดนไฟไหม้หมดแล้วครับผู้ชม เนี่ยครับ โซนนี้จะเป๋นกอไม้ข้าวหลามคุณผู้ชมเนี่ย นี่โซน 8 เมตรนี่นะครับ 8 เมตร ช่วง 8 เมตรเราจะเอาใส่ไม้ข้าวหลามใส่ตั้งก๋างแล้วครับ ไม้ข้าวหลามก็ห่างกั๋น เรียงแถวประมาณ 4 เมตร 5 เมตรได้ครับ นี่กอไม้ข้าวหลามคุณผู้ชม ก็ถือว่าเนี่ยครับ ด้านหน้าคุณผู้ชมนี่กอไม้ข้าวหลาม 3-4 ปี๋ด้านหน้าคงจะเป๋นป่าไม้ข้าวหลามมาแถวนี้ครับคุณผู้ชม เอา ไปกั๋นเลยครับ โอ้ นี่ต้นยางพาราก็อายุของเขาก็กรีดมาประมาณ 4 ปี๋แล้วครับ เอา เราไปกั๋นเลยครับ นี่สวนยางผมจะปล่อยเป๋นป่าแบบนี้นะครับ พอดีว่าทีมงานตี้มากรีดยางบอกปล่อยเป๋นป่าบ่ต้องตัดนะครับ เวลาตัดก็ตัดช่วงตี้อันทีมงานกรีดยางเต้าอั้นครับ ส่วนนี้ก็ปล่อยหื้อเป๋นป่าธรรมชาติ เพื่อว่าหื้อเขาเก็บน้ำนะครับ เก็บน้ำแล้วก็ใบตี้เขาหล่นนี่ก็จะเป๋นสารอาหารนะครับ มันมีสารอาหารหลายอย่างนะคุณผู้ชม อันนี้จะเป๋นอันนี้ครับ อันนี้กับแก๋งหน่อนะ จื้อหยังผมจ๋ำจื้อบ่ได้ครับ จื้อหยังก็ ผักปูหญ้าประมาณนั้นนะครับ ถูกก็บ่ อันนี้ครับ กิ๋นแก๋งหน่อครับ เนี่ยครับ เก็บไว้นี่ก็คืออนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์ไว้นี่ครับ อันเฮาจะบ่มีกิ๋นแล้วครับคุณผู้ชม ถ้ามีกิ๋นก็คงจะอยู่ในป่าลึกนะครับ ป่าในเมืองเนี่ยคงบ่มีครับ รู้สึกว่าเปิ้นจะเผี้ยวถางทำสวนหมดนะครับ นี่ครับ มันออกด้วยเม็ดนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือต้นเหลียง อันนี้ต้นนี้มีประโยชน์อย่างก็ฟันนะครับเนี่ย นี่ ถ้าเอามีดมาตวยก็ดีประโยชน์อย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ก็ต้นเหลียงนะครับ ถ้าขยันมันก็เริ่มฟันกันได้ครับ มันเขาสูงเก็บกินมาได้ครับนี่ต้นเหลียง ถ้ามีเวลาก็มาฟันๆลงครับ ส่วนมากผมบ่ค่อยมีเวลาเท่าใดครับ กิ่งไม้ใหญ่ ไปก่อนครับ ไปด้านหน้าต่อครับ โอ้ ใช้เวลาท่านผู้ชมไปเกือบ 20 นาที เดี๋ยวก็ไปตี้สวน ไปจบตี้สวนโกโก้นะครับ นี่โกโก้ของผมปลูก ผมก็ลุ้นอยู่ครับว่าผมปลูกไว้เขาจะออกหน่วยแบบไหนนะครับ จะสำเร็จก่อครับ นี่ต้นโกโก้นะครับ 100 ต้นนะครับ อยู่แถวนี้ครับ นี่ครับ คงจะลาท่านผู้ชมไว้แถวๆ ต้นโกโก้เนี่ยแหละครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ บ๊ายบายครับ